88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นรอก APERTO XT 4000 นะครับ เป็นเบอร์ 4000 ตัวนี้จะเป็น spool โลหะนะครับ น้ำหนักก็ใช้ได้นะสำหรับตัวนี้นะฮะเป็นรอกหน้าดินอีกหนึ่งตัวนะครับ ลงทะเลก็ได้นะครับ ตัว spool เนี่ยมันจะมีคราบอยู่นี่ที่ชุดบนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นเกลือ นะครับคราบเกลือน้ำทะเลมันกัดนะครับ ด้านล่างก็มีคราบมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ คลิกเสียงมีแต่เบามาก นะฮะ ตัวนี้ผลิตในมาเลเซียนะครับมาเลเซีย หมุนลื่นนะครับ หมุนเดินหน้าเงียบไม่มีเสียงนะครับ พับแขนได้นะฮะพับแขนได้ แขนเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะครับ แขนเปลี่ยนซ้ายขวาได้ มาดูด้านในสปูลกันดีกว่า จาระบีเยิ้มๆเลยนะ จาระบีเยิ้มๆเลยนะครับ ถึงว่าคลิกเสียงมันไม่ค่อยดังนะ มันโดนหน่วงด้วยจาระบีไว้ ตัวนี้ความจุสายได้ถึง 150-200 เมตรนะครับ 150-200 เมตร สำหรับความจุสาย นะครับรอยหนักสุดก็ที่ขอบสปูนด้านบน นะฮะ นี่ นะครับที่ชุดนี้ ที่เหลือก็สวยงาม พร้อมใช้งานนะครับ